สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะกล่าวในหัวข้อ ดาวพุธสี่กุมลัคนาช่างพูดทุกคน ดังนี้ครับ ดาวพุธสี่กุมลัคนาช่างพูดทุกคน ถึงจะเล็งโยกตรีโกณก็ยังช่างพูด แต่น้อยลงตามส่วน คำว่าช่างพูด หมายถึงชอบพูดโดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุปัจจัยอะไร เช่นหน้าที่การงานหรือคนอื่นถาม ดาวพุธสี่คุณภาพดีก็พูดได้ดี ถูกโฉลกคนฟังชอบใจ ยิ่งมีดาวศุกร์หกดี ร่วมราศีหรือสัมพันธ์กับดาวพุธ ก็ต้องบวกศิลปะเข้าไปด้วย ทำให้มีศิลปะในการพูด ในวงเล็บรวมทั้งการเขียน และเป็นอาชีพที่ถูกโฉลก จึงมักได้แก่นักพูดนักเขียน นักร้อง นายหน้าหรือจิตรกร แต่ดาวพุธเสียเป็นนิจหรือประเกษตร ถ้ากุมลัคนาหรือสัมพันธ์ถึงลัคนา กลับไม่ถูกโฉลก เพราะพูดละเอียดละออจนเกินเหตุ พูดมากเกินไปพูดเพ้อเจ้อหรือไม่ถูกจังหวะ คนฟังไม่ชอบแต่ยังไงก็ยังถือว่าช่างพูด มีตัวอย่างชัดๆอยู่หลายคน แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ทำให้ยิ่งมั่นใจยิ่งขึ้น คือเพื่อนเรียนสมัยตอนเด็กคนหนึ่ง มาเจอกันอีกครั้งช่วงสิบปีหลังนี้ ดูเป็นคนพูดน้อยแทบไม่พูดเลย งานเลี้ยงรุ่นกันกี่ครั้งก็เห็นเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออกไม่ทันดึกก็ขอตัวกลับบ้าน ก็สรุปในใจว่าเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ช่างพูดหรือถึงกับไม่พูดเลย ไม่กี่ปีก่อนเขาขอให้ตรวจดวงชาตาให้เขาหน่อย มีแผ่นดวงชาตาที่ผูกมาแล้วให้ดู เห็นในแผ่นดวงชาตามีดาวพุธสี่ และอาทิตย์หนึ่งกุมลัคนา ก็คิดว่าลัคนาน่าจะผิด แต่ดูดาวราหูและดาวอื่นๆก็เห็นว่าถูกต้อง ตรงกับนิสัยที่เราเห็น ลัคนาก็น่าจะถูกแล้ว แต่ทำไมไม่ค่อยพูด จึงถามตรงๆว่าตามลัคนานี้ นายจะต้องเป็นคนช่างพูด แต่ทำไมที่เห็นไม่ค่อยพูด หรือเป็นคนละเอียดมากๆ หรือชอบในเรื่องงานหนังสือมากกว่า เพื่อนหัวเราะแล้วบอกว่า แต่เดิมเขาเป็นคนพูดเก่ง คุยสนุกตลกโปกฮาได้ทุกอย่าง เป็นวิทยากรตั้งแต่เล็กจนหนุ่ม เป็นอย่างนั้นตลอด แต่ตั้งแต่เป็นระดับผู้บริหาร เขาก็พูดน้อยลงต้องระวังคำพูด พูดออกไปแล้วผิดจะเสียคน ในวงเล็บไม่ได้ถามต่อ ว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญหรือเปล่า จึงถึงบางอ้อและสรุปว่าหลักการเดิม ยังถูกต้องอยู่ หมายเหตุ ดาวพุธเสียต้องระวังคำพูด ระวังเรื่องจู้จี้จุกจิกละเอียดเกินเหตุ เจ้านายหลายคนเป็นแบบนั้น ไม่รู้ตัวเองลูกน้องไม่กล้าบ่นไม่กล้าบอก ก็นึกว่าตัวเองพูดดีพูดเก่ง เกษียณแล้วจึงค่อยรู้ความจริง เพราะมีคนกล้าบอก ทั่วไปมักสอนให้จำเป็นคำคำ เป็นต้นว่า ดาวพุธกับดาวศุกร์ร่วมราศีกัน จะได้ดีด้วยการประจบสอพลอ ไม่รู้สอนกันมาได้อย่างไร เรียนกันทั้งชาติก็ไม่เข้าใจหลงทาง ของดีแท้ๆ ศิลปการพูดดีเยี่ยมกลับว่าเลวร้ายไม่มีดีเลย ไม่อยากโต้แย้งกับใคร แต่กรณีแบบนี้รับไม่ได้จริงๆ โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ